โค้ชบอกว่ายิ้มลูกยิ้มเลยลูกฉีกยิ้มไปเลยเต็มที่ วันนี้แหละ เอาให้สวยที่สุดเลย ให้คุ้มค่าชุด คราวก่อนนั้นฉันเพียงนอน อกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ ใจร้อนร้อนนอนก็นอนเพียงเดียวดาย จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าหลงคอย